เปิดภาพอัลตราซาวด์หลังลาล่าอาร์สยามประกาศข่าวดีก่อนยอมพูดแท้จริงใครเป็นพ่อเด็ก อีกหนึ่งนักร้องนักแสดงมากความสามารถสำหรับลาล่าขวัญนภาเรืองศรีนักร้องที่เรียกได้ว่าเห่อลูกชายอย่างน้องริชาร์ดลูกบุญธรรมซึ่งเป็นลูกของน้องสาวเธอที่ตอนนี้อายุเจ็ดเดือนเต็มแบบหนักมากอีกทั้งลูกชายของเธอยังอยู่ในช่วงวัยกำลังน่ารักน่าชังซึ่งลาล่าก็มักจะออกมาอวดความร่าเริงสดใสของตัวเองผ่านทางโซเชียลให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่บ่อยๆล่าสุด หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาล่าก็เฮลั่นบ้านอีกครั้ง โดยเธอได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโชว์ผลอัลตราซาวด์น้องสาวที่แต่งงานกับสามีชาวฝรั่งเศสกำลังจะมีเบบีตัวน้อยสุดดีใจหลังจากที่น้องสาวตั้งท้องลูกคนที่สองให้กับครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าท้องแล้ว เย่เย่เย่รอมานานฝรั่งน้อยมาแล้ว หลานคนที่สอง ดีใจที่สุดในชีวิต ชาตินี้ก็คุ้มค่าที่สุดแล้ว น้ำตาแห่งความสุข ขอต้อนรับสมาชิกตัวน้อยอีกคนนะลูก ขอให้หนูแข็งแรง อีกห้าเดือนเจอกันนะลูก เย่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 ซึ่งภายในคลิปยังเห็นด้วยว่า หลังจากที่น้องสาวของลาล่าเอาผลอัลตราซาวด์ให้พ่อกับแม่ดู ทั้งสองก็ออกอาการดีใจกระโดดกอดลูกสาว และร้องไห้อย่างดีใจ ซึ่งเป็นวินาทีที่อบอุ่นหัวใจสุดๆ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่า ลาล่าขวัญนภาโกหกมีลูก เจ้าตัวโพสต์ว่าลูกชายต้องเข้าตู้อบ เพราะคลอดก่อนกำหนด และมีอาการตัวเหลือง ซึ่งทำให้ชาวเน็ตบางรายเมาท์มอยว่า สาวลาล่ามีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอตอบโต้ว่าฟังให้ดี ในห้องคลอดนะ น้องสาวแท้ๆของฉัน ฉันเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังแบเบาะ และที่เขากำลังเบ่งออกมานะ นั่นก็คือลูกของน้องฉัน ลูกฉัน ฉันจะซาบซึ้งตรึงใจ มันผิดตรงไหนแค่กล่าวคำว่า ยินดีด้วยค่ะ คุณจะใจขาดตายหรือไง